สำหรับตัวเรานะคะ เคยทานผลิตภัณฑ์แล้วก็พวกกาแฟที่ช่วยลดน้ำหนักมาหลายตัว แต่พอเลิกทานมันก็โยโย่กลับมากินบ่อยแล้วก็กินจุกว่าเดิมค่ะ ทีนี้เราก็เปลี่ยนวิธีการลดน้ำหนักนะคะ เราก็เปลี่ยนมาเป็นอดอาหารทานอาหารน้อย แล้วก็ทำ IF แล้วก็ออกกำลังกาย แต่ว่าสุดท้ายตัวเราก็ไม่มีวินัยก็เลยเลิกล้มไปในที่สุดค่ะ จนวันหนึ่งนะคะถ่าย TikTok ไปเจอคุณตุ๊กตานะคะ รีวิวสินค้า แล้วก็เห็นแกไลฟ์สดทานอาหารตอนดึกตลอดนะคะ พอเห็นบ่อยๆเข้าก็เลยตัดสินใจสั่งมาเซตใหญ่เลยค่ะ ก็คือเซตนี้เลยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ของ Verena ชัวร์พลัสแล้วก็มีชัวร์ไนท์ค่ะ น้องแอดมินก็ให้คำแนะนำดีนะคะ ว่าให้เราทานต่อเนื่อง ซึ่งตัวเราเองเนี่ยก็จะทานก่อนอาหารครั้งละ 2 เม็ด15-30 นาทีนะคะ แล้วก็บอกว่าผลลัพธ์ที่จะได้ของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปค่ะ เราก็บอกตัวเองว่าครั้งนี้เราจะตั้งใจลดน้ำหนักนะคะ เดือนแรกเราลงไป 3 กิโลเราดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็มีการชั่งน้ำหนัก แล้วก็มีการถ่ายคลิปตัวเองไว้ดูการเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะ พอหมดเซตแรกเราก็สั่งมาอีกนะคะ พอทานเข้าเดือนที่ 2 น้ำหนักก็ลดไปอีก 3 กิโลกว่า รวมแล้ว 2 เดือนเราลดไป 6 กิโลกว่าค่ะ บอกเลยนะคะว่าทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใจไม่สั่น ปากไม่แห้ง แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ ใครที่กำลังท้อในการลดน้ำหนักอยากให้ลองเปิดใจนะคะ เซตนี้เลยค่ะ เป็นแบรนด์วารีน่าค่ะ มีไฟเบอร์แลกชัวร์พลัสแล้วก็ชัวร์ไนท์ลองดูนะคะ